ให้แรงบิดสูง
เออ
ในรอบที่ต่ำ
ครับ
มันจะ เบาคันเร่งคือไม่กินน้ำมันพูดง่ายๆแรงฉุดลากมันจะเยอะจากประสบการณ์ที่ผมใช้มานี่
ครับ ครับ
รถไถแชมป์น่ะดีจริงแรงจริงประหยัดจริงครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้บ้านพี่อุทัยปะครับ
ครับผมเจอข้างในเลยครับผมสวัสดีครับผมอุทัยนนทพิธาอาชีพก็ทำนาทำสวนยางพาราครับที่แรกนี่ก็ทำนาลำบากชีวิตลำบากต้องไปหารถมาทำนา
โอเค ครับ อืมครับ
ตัดสินใจว่าจะเอารถไถสักคันหนึ่ง
ครับ
ก็ไปเจอรถไถแชมป์นี่แหละครับ
ครับ
ก็เริ่มศึกษาข้อมูลจริงๆจังๆว่าเขาทำงานกันยังไง
ครับ ครับ
บริษัทเขาก็เปิดมานานแล้วนะ
ครับ
มา30 กว่าปีก็น่าจะมั่นคง
ครับ ครับ
ก็เลยศึกษามาประมาณ1 อาทิตย์ไปดูตัวจริงโอ้เฮ้ยทำไมมันตัวใหญ่จัง <laughs> ว่าอย่างนี้กระดาษ50แรงในรุ่นเดียวกันนี่ก็เห็นแชมป์ตัวใหญ่แล้วก็เป็นเครื่องยนต์4
ครับ ครับ ครับ
สูบให้แรงบิดสูง
เออ
ในรอบที่ต่ำ
ครับ
มันจะ เบาคันเร่งคือไม่กินน้ำมันพูดง่ายๆแรงฉุดลากมันจะเยอะแชมป์ให้แรงบิดที่สูงที่193นิวตันเมตรโอ้ให้แรงบิดที่สูงมากเลยอ่ะ
ครับ ครับ โอ้สุดยอด
โอ้อะไรเขาบอกว่าเยอะ
ครับ
เพียบเราสั่งวันสองวันก็มาถึงแล้วอะไรครับ
อ๋อครับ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 
ก็ตัดสินใจซื้อแชมป์เลยครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นพอตัดสินใจซื้อแล้ว
ผม ครับผม
ใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงครับครับ
ไถลึกประหยัดน้ำมันครับผม
นี่
โอ้คล่องตัวครับ
ครับ
ระบบเลี้ยวระบบอะไรนี่คล่องตัวดีครับ
ครับ
แล้วการใช้งาน ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ายี่ห้ออื่นครับผมโอ้ประสิทธิภาพเหนือกว่าครับ
ครับ
ไถได้ดีกว่าแรงดีกว่าเร็วกว่าได้งานไวกว่าครับผม ข้างบ้านเขาก็มาลองขับดูครับผมโหแรงจัดแรงจริงเลยอ่ะเขาบอกเขาเคยไถไฮสอง
เออ ครับ
พอมาเจอนี่ไฮสองเขาบอกว่าไปไม่ได้เลยครับคุมรถไม่ได้เลยเร็วจัด
เร็วจัดใช่ไหมฮะ
ต้องไถไฮหนึ่งครับผม
อ๋อ
ตั้งแต่ผมใช้รถไถแชมป์คันนี้มาทำให้ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายไปรับจ้างไถนาครับไถไร่ ก็มีรายได้เพิ่มเข้ามาวันหนึ่งไถจะได้เยอะทำเวลาเร็วแล้วก็แรงครับได้หลายไร่เหมือนกันครับผมทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นครับผมชีวิตครอบครัวก็มีความสุขขึ้น ก็อยากจะฝากเพื่อนพี่น้องเกษตรกรนะครับที่คิดอยากจะมีรถไถสักคันหนึ่ง ผมขอแนะนำรถไถแชมป์ครับผม จากประสบการณ์ที่ผมใช้มานี่ รถไถแชมป์น่ะดีจริงแรงจริงประหยัดจริงครับผม
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ
เคล็ดลับพารวย